นี่ก็เป็นการล้างนะครับ เพื่อกำจัดฝุ่น นะเพื่อกำจัดฝุ่นทำให้สะอาดเพื่อจะได้ส่งออเดอร์ให้ลูกค้า ได้รับประทานอย่างปลอดภัยนะครับ จริงๆแล้วก็สะอาดแล้วครับที่ต้น แต่ ตอนนี้ก็คือรักษาความสะอาดด้วยนะฮะและให้ลูกค้าได้มั่นใจได้เห็น การ ผลผลิตและการที่จะนำส่งลูกค้าได้รับประทานอย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้นะฮะกำลังล้างอัดฉีดเพื่อให้ความสะอาดและกำจัดฝุ่น ตามที่ต้นนะฮะ เนี่ยจริงๆแล้วก็ทานได้เลยนะฮะแต่ทีนี้เพื่อความ สะอาดของ ผู้ผลิตนะฮะทำให้ลูกค้าได้รับประทานอย่างความมั่นใจนะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับนะฮะเก็บมาแล้วก็ล้าง แบบนี้นะครับนะเพื่อ ให้ลูกค้าได้ทานด้วยความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ออเดอร์กำลังสั่งเข้ามาด่วนเลยครับนะตอนนี้ก็กำลังห่อส่งให้ลูกค้าเป็นออเดอร์ด่วน นะครับ นะครับ ผลิตผล ออกมาได้ ดี ราคาแพง นะครับ ดีกว่าปลูกยางพาราอีกนะฮะตอนช่วงนี้ใครทำก่อนรวยก่อน นะครับ เป็นผล นะอันนี้ก็กำลังแพ็คใส่กล่องกล่องละ1 โลนะครับ นะ ตอนนี้ออเดอร์กำลังเข้า สดสดร้อนร้อนๆ ตอนนี้รีบส่งแพ็คส่งให้ลูกค้าเลยนะครับเนี่ยฮะเป็นผลผลิตที่ งดงามและก็ ดีมากเลยครับ
ว่าผมปลูกที่แรกเราคิดว่าติดแล้วผมจะขุดขาย
อ๋อ
นี่เราไม่มีเวลาทำนะครับไม่มีเวลาทำเราก็ชิดไปเนี่ย จันทร์ก็จะเล็ก
อันนี้เอาออกไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ด้วงกิน
อ๋อด้วงกิน
ด้วงกิน
ด้วงกินนะ
นะครับ ก็นะครับสภาพ
อันนี้ก็ชิดไปไหมคะท่านนายกเนี่ย
ชิดไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอาแมคโครมาขุดออกขุดล้อมไปปลูกขยายที่ต้นเสีย
อ๋อ
ครับผม
ก็ยาวไป
ครับ
หลายไร่มากแล้วยังมีทางด้านโน้นอีกเนาะ
ครับลงนู้นแปลงกำลัง ปีนี้เริ่มออกแล้วอีก25 ไร่ นะครับ แต่การปลูกอินทผลัมนั้น หนามนะครับเยอะมาก
หนามเป็นไง อูไม่เคยเห็นหนามไอ้ยังไม่ได้โดนแทงเนี่ย
โอ้โหเนี่ยครับโอ้โหปวดมากครับเนี่ยผมยังโดนเลย
อ๋อเนี่ย
เนี่ยรองเท้าก็ทะลุนะครับเนี่ย
อ๋อมีหนามด้วยเหรอคะเนี่ย
เนี่ยต้องใช้มีดตะขอครูดทิ้งให้หมด
โอ้
การบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ หนามจะเป็นอย่างนี้
นี่หนามจะเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ยังกับเม่นเนี่ย
ใช่ คมมากนะครับ
ยังกับเม่นยังกับเม่น
รองเท้าผ้าใบนี่ทะลุปึ๊ดเลยครับ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะเอาต้นนี้ออกใช่ไหม
และปวด ผมปลูกแรกๆนะครับ ผมไม่รู้ ผมเอาตัดแล้วผมทิ้งเอาไว้เอารถผมอ่ะวิ่งผ่านหมดเลยสี่เส้นยาง
โอ้โห
ทิ้งเลยครับ
เนี่ยหนามนะหนาม
ครับ
แล้วก็มีโอกาสก็จะมาอีกปีหน้าจะมาอีกนะคะ
ครับผมครับผมเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ก็
เป็นไงคะสวนอินทผลัม
พลอยชนกอินทผลัม
พลอยชนกอินทผลัม
นะครับ
สุดยอด
เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ย
เอาใหม่
พลอย
เอาใหม่หนึ่งสองสามแล้วค่อยพูดนะ
แล้วทำมือนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
พลอยชนกอินทผ
อินทผลัมนะครับ
ลัม เยี่ยม
ไม่มายืนแถวเดินกระจายยืนกระจาย
คือเดินธรรมดาธรรมดาคือเดินคุยกันนะ
เหมือนชมสวนอ่ะ
พี่แดงอ่ะ พี่แดงอ่ะ ไม่คนอื่นเดินสบายพี่แดงอ่ะเดินคู่กับนานท่านนายก แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไอ้นี่เลย คือต่างคนต่างดู มันไม่ได้เก็บตอนพูดเท่าไหร่
มา
เดินมาเลยเดินมาเลย
พร้อมยัง
เอา
หนึ่งสองสาม
พร้อมครับ
มาไกล
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้นะครับเป็นปีที่5แล้วอินทผลัมนะครับ ตอนนี้ก็เราตัดไป 70% แล้วนะครับ ก็นะครับสวนอินทผลัมนะครับจะเป็นอย่างนี้
เยอะมาก
แต่ถ้าปลูกอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างถี่ไป
อืม
ผมทด
เออเดี๋ยวก่อน พอดีเขาออเดอร์มา
ชิมได้เลยครับชิมได้เลย
ได้ไหมคะพี่ ได้ไหม
ได้
พี่ออน มีธุระที่ไหนป่ะอย่าเพิ่งกลับได้ไหมช่วยน้องก่อนได้ไหม
มีไหม
ลำพญาเอา50 โล
จะตัดให้ผม800อ่ะ ไม่ต้องหมดแล้วเอาคนเล็กๆแหละ
เอาไซส์ เมื่อวานอะพี่ออนลองไปดูหน่อย
ต้นนี้แหละ
อันนี้ครับก็ ผู้บริโภคก็มาลองชิมดูแล้วครับแล้วก็เอาผลผลิตต้นนี้ ในราคา เท่าไหร่นะครับ
มีคนที่ 400เหรออ๋อโลละ400
400 โลละ
เราลองชั่งนี้
400นะในผลผลิตในต้นนี้นะครับนะกิโลละ400
เดี๋ยวชั่งดูก่อนเท่าไหร่เดี๋ยวผมตังค์ไม่พอ
ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่เป็นไร
ยังไงบ้างถ่ายเลยสักถ่ายมาสัก เดี๋ยวถ่ายหน้าทุกคนด้วยนะที่เจ้าของสวนน่ะ ถ่ายหมดเลยถ่ายเป็นภาพเดี่ยวๆด้วย
เห็นหมดแล้ว นี่เก็บ ภาพที่ กำลัง ผลิตผล ได้ใบผลได้งามตอนนี้ก็ห่อไว้กันแมลง มากัดกินนะครับอันนี้ ก็เป็นผลที่ ผลิต มาได้ อย่างงดงามแล้วก็อันนี้เขาก็ป้องกัน แมลงนะครับที่จะมากัดกิน
มัดเสร็จเรียบร้อยกระดาษห่อ
โอ้โหยิ่งกับลูกเนาะดูแลยิ่งกับลูกอ่อน
กระดาษห่อเสร็จผ้าเขียวห่ออีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห อันนี้ มีพวกนกเนกอะไร พวกวัชพืชอะไรมากินไหม
ปัญหาใหญ่นะครับของอินทผลัมที่น่ากลัวที่สุด
ค่ะ
ด้วงไฟ
ด้วงไฟไอ้ที่มันมีหงอนเนี่ยนะไอ้ด้วงมะพร้าวเนี่ยนะ
ใช่ กินมะพร้าวนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละครับ
ปากแหลมๆเนี่ยนะ
นั่นแหละครับตัวร้ายเลยครับเพราะว่า
โอ้มันจะกิน
มันเจาะยอด
ทาง เจาะยอด
เข้าไปแล้วมันกินถึงโคนล้มเลย
โอ้โหเหมือนมะพร้าวที่ตาย
แสดงว่าดูแล
แบบเดียวกันเลยครับ
ยืนต้นนะ
ยากมาก
แล้วเราจะทำยังไงคะ
ช่วงที่เรายังไม่มีผลเนี่ย ยังไม่เก็บผลเนี่ย เราต้องใช้สารเคมี
อืม
ต้องใช้สารเคมีฉีดนะครับแต่ถ้าฉีดเนี่ยก็ฝาก ทางผู้ปลูกอินทผลัมนะครับถ้าฉีดแล้วเนี่ยถ้าลูกอินทผลัมเนี่ย สัก1 เดือนเนี่ยเขาฝากกรุณาอย่าฉีดยาฆ่าแมลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนทาน
มีผลนะมีผลต่อคนทานี
ม ผลกับคนทานยาบางชนิดเนี่ยถ้าใช้ไม่ถูกแล้วเนี่ยมันมีผล
ค่ะ
นะครับสัก3 เดือนไปแล้วเนี่ยยามก็หมดฤทธิ์แล้วนะครับแล้วเราก็ฉีดได้แต่นี่ผมไม่ได้ฉีดมา5
ค่ะ
เดือนแล้ว
โอ้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับไม่ได้ฉีดมา5 เดือนแล้วครับ
สุขภาพ จะดีนะคะถ้าทาน
ผมชิมตลอดครับทุกพวง
แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคนเดินทางมาอุดหนุนที่สวนแล้วใช่ไหมคะ
ก็เยอะครับเยอะนะครับ
ค่ะราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ขนาดของผลนะครับขนาดผลเราจะมีตั้งแต่200ถึง700 บาท
อืม
นะครับแล้วแต่
ก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่3ที่4และปีที่5นี่ก็ผลผลิตดี
ปี
คุ้มกับการลงทุนไปยังคะท่านนายก
นี้ ที่สวนนี้25ไร่เนี่ย น่าจะได้ประมาณสักเกือบ40 ตัน
40 ตัน
ครับ
แล้วที่ปลูกลงทุนไปเนี่ยรดน้ำ
ก็นับค่าไม่ได้
ดูแล มีมูลค่าสูงเหมือนกันนะคะ
ครับสูงเหมือนกันครับ ทีนี้ว่าก็ฝากนะครับว่าการปลูกอินทผลัมเนี่ย ถ้าท่านที่ปลูกใหม่เนี่ย ก็น่ากลัวพอสมควรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปลูกกันเยอะมาก ต่างคนต่างแย่งการตลาดนะฮะการตลาดถ้าใครคิดนะครับปลูกแล้วเนี่ย ต้องคิดว่าตลาดคุณจะจำหน่ายที่ไหน
ตอนนี้ท่านนายกขายที่ไหนบ้างคะตลาด
การขายเนี่ยมีตลาดน้ำมี ห้างนะครับ แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้ามารับนะครับมารับวันหนึ่ง
อนาคตนี่มีส่งนอกไหม
ส่งนอกตอนนี้มีแต่นอกส่งเรา
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อ
แต่ถ้า ปีนี้ผลมันออกเยอะ
เราขายไม่พอใช่ไหมคะ
ไปติดโควิดพอดีนะครับ
<laughs> อ๋อ
อ๋อค่ะ
แต่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย ถ้าไปติดโควิด ผมเชื่อว่าอย่างมาเลเซียอย่าง อิ
สิงคโปร์อินโด
นโดนะพวกเนี้ยน่าจะจำหน่ายได้แต่เขาก็ซื้อต้นกล้าจากเมืองไทยไปเยอะ
อืม อืม
นะไปเยอะก็ไปเตรียมปลูกนะครับ ก็ฝากพี่น้อง ที่จะปลูกอินทผลัมนะครับ ว่ายังไงคุณคิดการตลาด
แล้วอย่าลืมนะคะมาที่พลอยชนก
อินทผลัม
เฮ้
ครับผม
เรามาด้วยกันเอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่
ถ่ายเลยสักถ่ายมาสักเดี๋ยวถ่ายหน้าทุกคนทุกคนด้วยนะที่เจ้าของสวนน่ะ ถ่ายหมดเลยถ่ายเป็นภาพเดี่ยวๆด้วย
เห็นหมดแล้ว นี่เก็บ ภาพที่ กำลัง ผลิตผล ได้ใบผลได้งามตอนนี้ก็ห่อไว้กันแมลง มากัดกินนะครับอันนี้ ก็เป็นผลที่ ผลิต มาได้ อย่างงดงามแล้วก็อันนี้เขาก็ป้องกัน แมลงนะครับที่จะมากัดกิน
ไม่อิ่มแล้ว
เร็ว เออเดี๋ยวก่อน พอดีเขาออเดอร์มา ได้ไหมคะพี่ ได้ไหม
ได้
พี่ออนพี่ออนมีธุระที่ไหนป่ะอย่าเพิ่งกลับได้ไหมช่วยน้องก่อนได้ไหม
นี่นะ
ลำพญาเอา50 โลอ่ะ
จะตัดให้ผม800น่ะ ไม่ต้องหมดเอาตรงเล็กๆแหละ
เอาไซส์ เมื่อวานอ่ะพี่ออนลองไปดู
ต้นนี้แหละ
อันนี้ครับก็ ผู้บริโภคก็มาลองชิมดูแล้วครับแล้วก็เอาผลผลิตต้นนี้ ในราคา เท่าไหร่นะครับ
พวงนี้ 400เหรออ๋อโลละ400
400 โลละ400นะในผลผลิตในต้นนี้นะครับนะกิโลละ400
ไปผมไปเอาไปเลย เดี๋ยวช่างดูก่อนเท่าไหร่เดี๋ยวผมตังค์ไม่พอ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่มายืนแถวเดินกระจาย
คือเดินธรรมดาธรรมดาคือเดินคุยกันนะ
เหมือนชมสวนอ่ะ
พี่แดงอ่ะไม่คนอื่นเดินสบายพี่แดงอ่ะเดินคู่กับนานท่านนายก แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไอ้นี่เลย คือต่างคนต่างดู มันไม่ได้เก็บตอนพูดเท่าไหร่ เดินมาเลยเดินมาเลย
พร้อมยัง
เอา
สองสาม
พร้อมครับ
ไกล เป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้นะครับเป็นปีที่ 5 แล้วอินทผลัมนะครับ ตอนนี้ก็เราตัดไป 70%แล้วนะครับ ก็นะครับสวนอินทผลัมนะครับจะเป็นอย่างนี้
เยอะมาก
แต่ถ้าปลูกอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างถี่ไป ถี่ไปผม ว่าผมปลูกที่แรกเราคิดว่าติดแล้วผมจะขุดขาย นี่เราไม่มีเวลาทำนะครับไม่มีเวลาทำเราก็ชิดไปเนี่ย จันทร์ก็จะเล็ก
อันนี้เอาออกไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ด้วงกิน
อ๋อด้วงกินด้วงกิน
นะครับ ก็นะครับสภาพ
อันนี้ก็ชิดไปไหมคะท่านนายกเนี่ย
ชิดไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอาแมคโครมาขุดออกขุดล้อมไปปลูกขยายที่ต้นเสีย ครับผม
ก็ยาวไป
ครับ
หลายไร่มากแล้วยังมีทางด้านโน้นอีกเนาะ
ครับลงนู้นแปลงกำลัง ปีนี้เริ่มออกแล้วอีก 25 ไร่ นะครับ แต่การปลูกอินทผลัมนั้น หนามนะครับเยอะมาก
หนามไป กูไม่เคยเห็นหนามไอ้ยังไม่ได้โดนแทง
เนี่ยครับโอ้โหปวดมากครับเนี่ยผมยังโดนเลย
อ๋อเนี่ย
เนี่ยรองเท้าก็ทะลุนะครับเนี่ย
อ๋อมีหนามด้วยเหรอเนี่ย
เนี่ยต้องใช้มีดตะขอครูดทิ้งไว้ให้หมด การบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ
นี่หนามจะเป็นอย่างนี้โอ้โหนี่ยังกับเม่น
คมมากนะครับ
ยังกับเม่นยังกับเม่น
รองเท้าผ้าใบนี่ทะลุปึ๊ดเลยครับ
อ๋อ
แล้ว
เดี๋ยวจะเอาต้นนี้ออกใช่ไหม
ผมปลูกแรกๆนะครับ ผมไม่รู้ ผมเอาตัดแล้วผมทิ้งเอาไว้เอารถผมอ่ะวิ่งผ่านหมดเลยสี่เส้นยาง
โอ้โห
ทิ้งเลยครับ
เนี่ยหนามนะหนามหนาม
ครับ
แล้วก็มีโอกาสก็จะมาอีกปีหน้าจะมาอีกนะคะ
ครับ ครับผมเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ก็
เป็นไงคะ สวนอินทผลัม
พลอยชนกอินทผลัม
พลอยชนกอินทผลัม
ครับ
สุดยอด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามแล้วค่อยพูดนะ
แล้วก็ทำมือนะ
หนึ่งสองสาม
พลอยชนกอินทผลัม
นะครับ
เยี่ยม
ตอนนี้ ออเดอร์กำลังสั่งเข้ามาด่วนเลยครับนะตอนนี้ก็กำลังห่อส่งให้ลูกค้าเป็นออเดอร์ด่วน นะครับ นะครับ ผลิตผล ออกมาได้ ดี ราคาแพง นะครับ ดีกว่าปลูกยางพาราอีกนะฮะตอนช่วงนี้ใครทำก่อนรวยก่อน นะครับ เป็นผล นะอันนี้ก็กำลังแพ็คใส่กล่องกล่องละ1 โลนะครับ นะ ตอนนี้ออเดอร์กำลังเข้า สดสดร้อนร้อนๆตอนนี้รีบส่งแพ็คส่งให้ลูกค้าเลยนะครับเนี่ยฮะเป็นผลผลิตที่ งดงามและก็ ดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นการล้างนะครับ เพื่อกำจัดฝุ่น นะ เพื่อกำจัดฝุ่นทำให้สะอาด เพื่อจะได้ส่งออเดอร์ให้ลูกค้า ได้รับประทานอย่างปลอดภัยนะครับ จริงๆแล้วก็สะอาดแล้วครับที่ต้น แต่ ตอนนี้ก็คือรักษาความสะอาดด้วยนะฮะและให้ลูกค้าได้มั่นใจได้เห็น การ ผลผลิตและการที่จะนำส่งลูกค้าได้รับประทานอย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้นะฮะกำลังล้างอัดฉีดเพื่อให้ความสะอาดและกำจัดฝุ่น ตามที่ต้นนะฮะ เนี่ยจริงๆแล้วก็ทานได้เลยนะฮะแต่ทีนี้เพื่อความ สะอาดของ ผู้ผลิตนะฮะทำให้ลูกค้าได้รับประทานอย่างความมั่นใจนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับนะฮะเก็บมาแล้วก็ล้าง แบบนี้นะครับนะเพื่อ ให้ลูกค้าได้ทานด้วยความปลอดภัยนะครับ สะอาด